ไปแย่งสีฟ้าส่งให้เพื่อนนะครับปิวแป้นตัวทำแต้มแล้วก็ชูดลูกนี้โอ้โห เอาเลยครับการแข่งขันแชร์บอลนะครับอายุรุ่นอายุ7 ถึง 10 7 ถึง 9 ขวบนะครับระหว่างสีฟ้ากับสีแดงสีฟ้าได้บอล
เล่นแบบเนี้ย
ส่งให้เพื่อนส่งให้เพื่อนแล้วยังไงส่งให้เพื่อนอีกครั้งหนึ่งสีแดงเข้าไปแย่งสีแดงแย่งได้แล้วก็ส่งให้เพื่อนอีกครั้งหนึ่งสีฟ้าได้บอลแล้วก็ชูดลูกนี้โอ้โหโดนปัดได้ครับผมโอ้ยไปแย่งแล้วก็ยังไงส่งให้เพื่อนสีฟ้ารับบอลได้แล้วก็ชูดลูกนี้โอ้โหปัดได้อีกครั้งแม่สัญญาณให้เพื่อนแล้วยังไงครับจะยิงเองหรือจะส่งบอลแล้วก็ตรงนี้ได้จังหวะยิงชูดเข้าไปแล้วครับโอ้โห สีฟ้านำไปก่อน2 แต้มเฮ้ยดูบอลกันต่อนะครับสีฟ้าได้ส่งลูกสีฟ้ารับบอลได้แล้วยังไงต่อครับสีฟ้าส่งให้เพื่อน โอ้ตัวนี้ตัวทำแต้มน้องอะไรเนี่ยน้องปูแป้นเหรอเอาปูแป้นนี่เองนะครับ บอลยังอยู่ที่สีแดงสีแดงยังไงหลงทางชูดไม่ชูดชูดแล้วก็ส่งให้เพื่อน แล้วก็จังหวะนี้ชูดแล้วประตูโอ้โหน่าเสียดายครับติดห่วงนิดเดียวเองแหม ได้แล้วก็ส่งให้เพื่อนจังหวะนี้ยิงไม่ยิง ชูดไม่ชูดชูดลูกนี้โอ้โหโดนปัดครับโอ้โห ส่งให้เพื่อนอีกครั้งหนึ่งโอ้โหบอลขุกขิกขุกขิกโดนหัว แล้วจังหวะนี้สีฟ้าทำไงส่งให้เพื่อนปิวปั้นได้บอลแล้วก็ได้ยิงไม่ยิงชูดโอ้โหเข้าอีกแล้วครับผม เข้าไปแย่งแย่งได้แล้วยังไงส่งให้เพื่อนอีกครั้งหนึ่งจับบอลแล้วก็ยิงลูกนี้เข้าไปแล้วครับโอ้โห บอลอีกแล้วบอกให้เพื่อนวิ่งเข้าไปเพื่อนรับบอลแล้วก็ยิงลูกนี้ชูดโด่งๆเข้าไปแล้วครับโอ้โห เอาแล้วก็สีฟ้าได้บอลอีกแล้ว แล้วสีฟ้ายังไงเอาหลงทางบอกเพื่อนแล้วก็โยนให้เพื่อนปูแป้นได้บอลแล้วก็ลูกนี้ยิงโด่งๆโอ้โหผู้รักษาประตูโด่งๆไปสีแดงได้บอลอีกครั้งหนึ่งแล้วก็มองหาเพื่อนแล้วก็ส่งให้เพื่อนจังหวะนี้หลุดมือครับแต่บอลยังอยู่ที่สีแดงแล้วก็ชูลูกนี้โอ้โหต่ำไปแดงเข้าไปแย่งและยังไงครับแล้วก็ส่งต่อให้เพื่อนสีแดงจับบอลแล้วก็ ชูดโด่งๆลูกนี้เข้าไปแล้วครับโอ้โห ตามหมกแล้วก็หมดเวลาครึ่งแรกครับผม นิดนึงแล้วก็ส่งบอลตรงนี้สีอะไรได้สีฟ้าอีกแล้วครับสีฟ้าได้ส่งบอลนะบอกเพื่อนว่าเฮ้ยอย่าหลงทางแล้วยังไงจังหวะนี้ยิงไม่ยิงเอาบอลได้แล้วก็ชูลูกนี้เข้าไปแล้วครับโอ้โหสีแดงไม่งงแล้วครับลูกนี้ส่งบอลให้เพื่อนแต่สีฟ้าเข้าไปแย่งสีฟ้าส่งให้เพื่อนนะครับปิวแป้นตัวทำแต้มแล้วก็ชูลูกนี้โอ้โห เข้าโยนมาให้เพื่อนนะครับแล้วยังไงแล้วสีฟ้ามองหาเพื่อนแล้วก็โยนโด่งๆส่งให้เพื่อนปิวแป้นได้บอลแล้วจังหวะนี้ชูดปุ๊บโอ้โหนิดเดียวนะครับเบาไปฟ้าเข้าไปแย่งสีฟ้าได้บอลอีกครั้งหนึ่งสีฟ้าโยนให้เพื่อน เพื่อนได้บอลแล้วก็ค่อยลำเลียงลูกไปแล้วยังไงครับส่งต่อได้ยิงเองเอาส่งให้เพื่อนแล้วสีฟ้าชูดลูกนี้ ประตูส่งให้เพื่อนปุ๊บสีฟ้าเข้าไปแย่งอีกแล้วสีฟ้าแล้วยังไงสีฟ้าส่งให้เพื่อนแล้วสีฟ้ายิงเองหรือเปล่าสีฟ้าส่งให้เพื่อนแล้วก็ยูดด้วยปิ๊บมาอีกแล้วครับเอาละครับสีฟ้าได้ส่งบอลสีฟ้าส่งให้เพื่อนสีฟ้าจะยิงเองหรือส่งให้เพื่อนยิงเองลูกนี้เข้าอีกแล้วครับโอ้โห ลูกนี้ปุ๊บ ยิงไม่ยิงยิงลูกนี้โอ้โห บอลยังอยู่ที่สีฟ้าแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย ครับสีฟ้าได้บอลเลยแล้วก็จังหวะนี้ชูดเข้าอีกแล้วครับผม แต่ยังไงสีฟ้าได้บอลอยู่สีฟ้าจับปูเป็นอีกแล้วปูเป็นชูดลูกนี้โอ้โห เพื่อนเข้าไปรับโอ้แต่สีฟ้าเข้าไปแย่งเอาบอลอยู่ที่สีฟ้าแล้วยังไงครับยิงเองไหมยิงเองลูกนี้โอ้โห สีแดงส่งมาเอาสีฟ้าเข้าไปแย่งได้โดยปูเป็นยังไงปูเป็นส่งไปให้เพื่อนแล้วปู
ว่า20 แน่เลย
หมุนตัวกลับยิงลูกนี้โอ้โหแรงสีแดงส่งบอลสีแดงส่งบอลมาให้เพื่อนเอาสีฟ้าได้บอลอีกแล้วสีฟ้าชูดโด่งๆให้เพื่อนแล้วยังไงครับ ออกหลังครับผมแล้วยังไงจังหวะนี้ ไม่ได้ครับต้องออกมาแล้วสีฟ้าชูดอีกแล้วครับโอ้โหเข้าอีกแล้วยังไงครับ ชูดลูกนี้โอ้โห บาปูเป็นได้บอลอีกแล้วแล้วส่งให้เพื่อนจังหวะนี้สีฟ้าส่งเพื่อนอีกครั้งหนึ่งแล้วยังไงปูแป้นได้บอลส่งไม่ส่งสีฟ้าในจังหวะนี้ชูดเข้าไปแล้วครับโอ้โห22-4 แล้วก็หมดเวลาการแข่งขันสีฟ้าชนะไปด้วยสกอร์เท่าไหร่นะครับ22-4 แต้มโอ้โห
22-4 22-4
โอ้สีฟ้าเขามาดีจริงๆครับวันนี้โอ้โหเข้าไปชิงชนะเลิศกับสีต่อไปสีอะไรไม่รู้เนาะ
เขียวกับเหลือง
โอเคขอเสียงกองเชียร์หน่อยค่ะ